คลิปนี้ครับผมจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องส้วมๆกันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนครับเวลาที่เราจะไปซื้อสุขภัณฑ์แบบนี้ครับมันมีหลากหลายสิ่งที่เราจะต้องคำนึงมากที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยสุขภัณฑ์เนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้ที่เราต้องถามด้วยเหรอเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะรวบรวม checklist ทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะซื้อสุขภัณฑ์ไปติดตั้งไม่ว่าจะเป็นบ้านเดิมหรือจะไปติดตั้งบ้านใหม่ก็ตามนะครับมันมีอะไรบ้างครับที่เราจะต้องคำนึงในการซื้อสุขภัณฑ์หนึ่งครั้งพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับซึ่งวันนี้ครับเราก็อยู่กับสุขภัณฑ์ยี่ห้อ COTTO นะครับแต่จริงๆแล้ว checklist นี้ครับสามารถใช้ได้กับสุขภัณฑ์ในทุกๆยี่ห้อเลยครับคำถามแรกครับที่คุณจะต้องถามตัวเองก่อนนะครับและเวลาที่เราไปเลือกซื้อสุขภัณฑ์เนี่ยเราก็มักจะเจอคำถามนี้ครับก็คือสุขภัณฑ์เนี่ยคุณอยากจะได้แบบกี่ชิ้นครับแบบกี่ชิ้นคุณอาจจะงงถ้าคุณมาดูอันนี้ครับอันนี้คือสุขภัณฑ์ที่มีสองชิ้นนะครับสุขภัณฑ์ที่มีสองชิ้นก็คือสุขภัณฑ์ที่ส่วนของหม้อน้ำกับตัวฐานสุขภัณฑ์เนี่ยมันไม่ติดกันแบบนี้ส่วนตัวนี้ครับคุณจะสังเกตได้เลยว่ามันไม่มีรอยต่ออันนี้เขาเรียกว่าสุขภัณฑ์หนึ่งชิ้นนะครับแล้วคุณก็จะถามผมครับว่าอ้าวแล้วหนึ่งชิ้นสองชิ้นมันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างกันที่เรื่องของการทำความสะอาดนั่นเองครับเพราะว่าการที่เรามีสุขภัณฑ์สองชิ้นแบบนี้นะครับมันแปลว่าน้ำเนี่ยมันก็อาจจะมีการรั่วไหลในบริเวณที่เป็นรอยต่อแบบนี้ได้นะสองครับในเรื่องที่เวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดความสกปรกขึ้นมาตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ครับคือข้อได้เปรียบของสุขภัณฑ์ที่เป็นชิ้นเดียวหรือที่เขาเรียกว่า one piece แต่แน่นอนครับพอมันเป็นชิ้นเดียวแบบนั้นนะครับมันก็จะมีราคาแพงขึ้นเพราะว่าทางโรงงานเนี่ยเขาก็จะหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวเรื่องต่อมาครับที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีคำถามก็คือเอ๊ะสุขภัณฑ์เนี่ยมันมีมากมายหลากหลายดีไซน์แล้วสิ่งที่เราต้องคำนึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์นะครับอันดับแรกครับก็คือเรื่องของช่องว่างด้านหลังตรงนี้ครับจะสังเกตได้ว่าสุขภัณฑ์บางตัวเนี่ยมันจะมีช่องว่างด้านหลังตัวนี้นะครับหรือสุขภัณฑ์บางตัวนะครับก็จะมีฐานในลักษณะแบบนี้ครับซึ่งมันก่อให้เกิดความสกปรกได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับผมแนะนำให้คุณเลือกเป็นสุขภัณฑ์ที่ไม่มีช่องว่างด้านล่างแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยมันทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับไม่มีมุมไม่มีซอกให้เราเข้าไปทำความสะอาดเยอะหรือถ้าเกิดว่าใครเลือกสุขภัณฑ์ที่ข้างหลังเนี่ยมันแทบจะปิดไปเลยแบบนี้นะครับก็จะทำให้โอกาสที่ก่อให้เกิดความสกปรกทางด้านหลังเนี่ยมันก่อให้เกิดได้ยากนั่นเองฮะและเรื่องของรูปลักษณ์สุขภัณฑ์อย่างต่อมานะครับก็คือเรื่องของบริเวณขอบตรงนี้ครับจะสังเกตได้เลยครับว่าบางรุ่นนะครับมันจะมีขอบบริเวณนี้ที่ให้น้ำไหลลงมานะครับซึ่งตรงนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนที่ทำความสะอาดห้องน้ำเองก็จะรู้ครับว่ามันเป็นส่วนที่มีคราบสกปรกเนี่ยติดอยู่ได้ง่ายแล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการที่ทำความสะอาดมันนะครับบางทีเรามองไม่เห็นมันก็อาจจะเป็นคราบสกปรกที่เก็บสะสมตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นครับสุขภัณฑ์บางรุ่นนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นขอบที่ทำความสะอาดง่ายแบบนี้ครับจะสังเกตได้เลยว่าสุขภัณฑ์ตัวนี้นะครับตัวตรงขอบเนี่ยมันก็จะไม่ยื่นเข้ามาเยอะนะครับทำให้เราสามารถทำความสะอาดคราบสกปรกบริเวณนี้ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับบริเวณฝารองนั่งนะครับสุขภัณฑ์บางรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นฝาลักษณะแบบนี้นะครับทำให้เวลาทำความสะอาดตรงนี้เนี่ยก็จะทำง่ายกว่าบริเวณที่มีรูมีขอบเยอะๆแบบนี้นั่นเองครับเรื่องของรูปลักษณ์สุขภัณฑ์ต่ออีกเรื่องนึงครับที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องนำมาคิดและก็พิจารณาเลยครับก็คือให้เราดูก่อนครับว่าคนที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยมีวัยใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยเด็กหรือวัยสูงอายุ เพราะว่าในแต่ละวัยนะครับก็จะใช้ความสูงของสุขภัณฑ์ที่แตกต่างกันนะ โดยความสูงสุขภัณฑ์โดยทั่วไปนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนครอบครัวไหนนะครับที่มีเด็กกับผู้ใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ คุณก็ควรที่จะเลือกความสูงเนี่ยไม่สูงเกินกว่า สิบหก นิ้วนั่นเองฮะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นตัวเล็กลงมาหน่อยจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ ที่มีความสูงต่ำมาหน่อยแบบนี้เด็กก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุต้องใช้วีลแชร์นะครับ การที่เราจะใช้ส้วมที่มันมีความสูงต่ำๆแบบนี้เนี่ยเขาก็อาจจะลำบากได้นะ ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อาจจะใช้ตัวที่มีความสูงประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลักการเลือกสุขภัณฑ์ที่ผมว่าดีที่สุดนะครับ ก็คือให้เรียกทุกคนในบ้านนะครับ มาลองนั่งกันให้หมดเลยครับว่านั่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวไหนครับที่ทุกคนในบ้านเนี่ยนั่งแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านั่งสบายนั่งแล้วไม่ติดขัดอะไรนะครับ ก็ไปที่โชว์รูมได้เลยครับ แล้วก็ไปลองนั่งดูได้เลยนะครับ checklist ข้อต่อไปนะครับที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้ข้ออื่นก็คือเรื่องของฝารองนั่งนั่นเองครับ โดยฝารองนั่งนะครับจะสังเกตได้เลยครับว่ามันจะแตกต่างกัน และก็มีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันด้วยนะครับ โดยเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เนี่ยผมว่าแทบทุกฝาแทบทุกแบรนด์เนี่ยมีหมดแล้วก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Soft Close ครับ Soft Close แบบนี้นะครับผมแนะนำเลยครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ในบริเวณห้องน้ำที่มีคนใช้เยอะๆนะครับให้แนะนำใช้เป็น Soft Close เพราะว่ามันจะทำให้อายุการใช้งานของฝารองนั่งเนี่ยมันอยู่กับเราได้นานนะครับ อีกเทคโนโลยีหนึ่งครับที่ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับก็คือเทคโนโลยีการทำให้เราสามารถถอดฝารองนั่งได้ง่ายนะครับ โดยของ COTTO เนี่ยเขาก็จะมีให้เรากดปุ่มแค่นี้ครับนี่แล้วมันก็จะดึงออกมาได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาฝารองนั่งเนี้ยไปทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายแล้วพอทำความสะอาดเสร็จก็แค่เอามาใส่แค่นี้เองครับ อ่าแค่นี้เราก็จะได้ฝารองนั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเรื่องของฝารองนั่งนะครับ ก็คือเรื่องของขอบของฝารองนั่งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับมันก็จะมีฝาบางประเภทนะครับที่มันไม่มีขอบนะครับหรือขอบน้อยทำให้มันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายกว่านั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เราสามารถเลือกในเรื่องของฝารองนั่งได้ และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือเราต้องดูด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ฝารองนั่งที่เป็นแบบอัตโนมัติแบบนี้ครับแต่ว่าอาจจะไม่มีงบถึงกับซื้อสุขภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ประมาณนี้นะครับ เราอยากจะซื้อแค่ฝาอย่างเดียวนะครับ ก็ให้ไปดูเลยครับว่าไซส์ของฝาที่เราจะซื้อมาติดตั้งเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีการขายเฉพาะฝาแยกนะครับ เราอยากได้เฉพาะฝาแบบนี้ที่มาใส่เนี่ย คุณจะต้องมีขนาดของสุขภัณฑ์เนี่ยใหญ่เท่าไหร่ แล้วคุณก็สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ว่าขนาดเนี่ยมัน match กันหรือเปล่านะครับ ถ้าขนาด match กันเนี่ยเราก็สามารถซื้อฝาอัตโนมัติแบบนี้มาสวมแทนได้เลยครับอีกเรื่องนึงครับที่เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เวลาที่เราจะเลือกซื้อสุขภัณฑ์ก็คือเรื่องของประเภทของการชำระล้างนั่นเอง ประเภทแรกครับก็คือแบบ wash down นะครับ แบบ wash down อันนี้ผมว่าคนไทยทุกคนรู้จักดี ก็คือพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือแบบตักน้ำราดนั่นเองครับ ในกรณีนี้ก็จะประหยัดน้ำนะคือถ้าเกิดว่าเรากดชำระนะครับ ส่วนใหญ่การชำระแบบ wash down นะครับ เราสามารถมีการชำระล้างแบบสองระดับได้ก็คืออาจจะเป็นปุ่มเล็กนะครับสำหรับการชำระการถ่ายเบานะครับ แล้วก็ปุ่มใหญ่สำหรับการถ่ายหนักแบบนี้ครับ ก็จะทำให้เราสามารถประหยัดน้ำแต่ข้อเสียของระบบชำระล้างแบบ wash down ก็คือ เสียงมันจะค่อนข้างดังนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้การชำระล้างที่มันมีความสะอาดมากยิ่งขึ้น กลิ่นมันไม่ตีย้อนกลับมานะครับ คุณอาจจะใช้เป็นระบบชำระล้างที่เป็นแบบ Triplet Flushing นะครับ ก็คือมีระบบน้ำฉีด สาม ทิศทางแบบนี้ครับ สามารถทำให้สุขภัณฑ์ของเรานะครับมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นตอนที่กดชำระล้างแล้วนั่นเองครับ และอีกระบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้สุขภัณฑ์ของคุณเนี่ยมีความสะอาดอยู่เสมอนะครับทาง COTTO เนี่ยเขาก็คิดระบบชำระล้างขึ้นมาระบบหนึ่งครับที่เรียกว่า SIPHON JET นะครับซึ่งระบบ SIPHON JET ของ COTTO เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถแบ่งออกเป็นได้หลาย ๆ ประเภทด้วยนะครับแต่หลักการของ SIPHON JET แล้วเนี่ยเขาใช้ระบบของการลักน้ำนะครับทำให้เกิดกระแสน้ำที่รุนแรงนะครับในการชำระล้างทั้งหมดเพราะฉะนั้นในตระกูลของการชำระล้างแบบ SIPHON JET เนี่ยมันจะทำให้เกิดการชำระล้างที่มีความสะอาดค่อนข้างเยอะนะครับแต่แน่นอนครับมันก็แลกมาด้วยกับปริมาณน้ำที่ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสียงที่ค่อนข้างดังนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงดังนะครับคุณอาจจะใช้ระบบชำระล้างที่ชื่อว่า V-SILENT ก็ได้นะครับโดยระบบชำระล้าง V-SILENT เนี่ยจะเป็นระบบชำระล้างที่เงียบที่สุดนะครับแต่แน่นอนครับเรื่องของประสิทธิภาพในการทำความสะอาดนะครับเขาก็อาจจะสู้ตัวอื่นๆไม่ได้นั่นเองครับก็สามารถที่จะลองเปรียบเทียบดูได้นะครับ โดยผมให้หลักการแบบนี้ครับ ในตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อสุขภัณฑ์เพิ่มนะครับ ให้คุณไปสังเกตดูก่อนครับว่าตอนนี้ครับที่บ้านของเราเนี่ยใช้ระบบอะไรในการชำระล้างอยู่นะครับ โดยเราเนี่ยเอาสามารถเอารุ่นสุขภัณฑ์ของเรานะครับไป search ได้เลยครับ มันจะมีในสเปคนะครับ จะมีบอกว่าตอนนี้สุขภัณฑ์รุ่นนี้นะครับจะใช้ระบบในการชำระล้างอะไร ใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ แค่นี้ครับคุณก็จะสามารถเปรียบเทียบได้แล้วครับว่าตอนนี้ที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันสะอาดมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้สะอาดมากกว่านี้นะครับคุณก็สามารถดูตัวที่มันมีระบบการชำระล้างที่ดีขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ครับคุณใช้ระบบตัวหนึ่งอยู่แล้วรู้สึกว่ามันสะอาดอยู่แล้วครับ คุณก็สามารถเอาสเปคเดิมเนี่ยไปบอกเขาได้เลยว่าเราอยากจะได้ระบบชำระล้างแบบนี้นั่นเองครับ เมื่อกี้เราพูดเรื่องระบบชำระล้างไปแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องคำนึง และก็เกี่ยวข้องกับระบบชำระล้างของเราเช่นเดียวกัน เรื่องของปุ่มกด หรือการที่เราจะสั่งให้ตัวสุขภัณฑ์ของเราเนี่ยเขาทำการชำระล้างนะครับ ซึ่งระบบในการชำระล้างนะครับ โดยที่เราใช้กันส่วนใหญ่ในบ้านของเราเนี่ยก็มักจะมีประมาณ สาม ประเภทนะครับ แบบแรกครับก็คือปุ่มกดบนแบบนี้ครับ ซึ่งปุ่มกดบนเนี่ยก็แบ่งออกเป็น สอง ประเภทได้อีกนะครับ ก็คือแบบกดปุ่มเดียวแบบนี้ครับ หรือเป็นแบบกด สอง ปุ่มแบบนี้ และก็อีกประเภทหนึ่งครับก็จะเป็นประเภทที่เกี่ยวด้านข้างแบบนี้ครับ ซึ่งจากประสบการณ์นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เราใช้ปุ่มกดแบบบนแบบนี้นะครับ อายุการใช้งานของมันเนี่ยจะยาวนานกว่านะครับ เพราะว่าการที่เราจะต้องมากดด้านข้างแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบโซ่แบบนี้ครับ ซึ่งพอเป็นระบบโซ่แบบนี้นะครับ มันจะมีข้อต่อค่อนข้างเยอะนะครับในการดึงโซ่นะครับ ทั้งตัวที่ปิดน้ำตัวนี้ด้วยนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยก็จะมีการเสียของตัวอุปกรณ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบกดบนแบบนี้ดีกว่าซึ่งจะเห็นว่าการกดบนนะครับ อุปกรณ์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง simple นะก็คือมีแค่ปุ่มกดลงไปนะครับ และตรงนี้ก็เป็นชุดปล่อยน้ำนั่นเองครับ ก็คือจะมี สอง ระบบแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเลือกครับว่าคุณจะเลือกแบบกดบนหรือด้านข้างนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วอายุการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันก็จริง แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันไม่มากครับ ผมแนะนำให้เลือกแบบนี้ดีกว่าครับว่าคุณอยากที่จะ ใช้ระบบการชำระล้างกี่ระบบนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีการประหยัดน้ำในบ้านนะครับอาจจะเลือกเป็นแบบมีสองระบบนะครับแบบนี้คุณก็ต้องเลือกแบบกดบนแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าการประหยัดน้ำอาจจะไม่ใช่ปัจจัยนะครับเรื่องของการชำระล้างเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าผมก็แนะนำว่าถ้าเลือกได้ก็อยากให้เลือกแบบกดบนแบบปุ่มเดียวแบบนี้อายุการใช้งานก็จะนานกว่านิดหน่อยนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าบ้านของคุณเนี่ยมีเด็กที่ต้องใช้สุขภัณฑ์ด้วยนะครับผมก็อาจจะแนะนำว่าเป็นแบบกดข้างแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเด็กเนี่ยเวลาที่กดบนนะครับบางครั้งก็จะกดแล้วอาจจะกดไม่ได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นสองปุ่มแบบนี้เขาก็อาจจะกดทั้งสองปุ่มการประหยัดน้ำอาจจะไม่ได้ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นแบบกดข้างได้เช่นเดียวกันครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของระบบกดบนกดข้างไปแล้วนะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยถามทางทีมงานที่เขามาขายสุขภัณฑ์ของเราเพิ่มเติมนะครับก็คือให้ถามเลยครับว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในหม้อน้ำของเรานะครับมันมีรหัสชื่อว่าอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นผมอยากจะซื้อสุขภัณฑ์ตัวนี้ครับผมก็ถามเลยครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตัวนี้เสียครับผมจะไปซื้อเองเนี่ยรหัสตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับผมขอรหัสได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาให้รหัสมาแล้วนะครับเราค่อยเอารหัสนั้นเนี่ยไป search ทางแอปช้อปปิ้งออนไลน์อื่นๆนะครับแล้วลองดูครับว่าเจ้ารหัสตัวนี้เนี่ยมันมีขายทางออนไลน์ไหมนะครับสุขภัณฑ์บางตัวนะครับมีขายเฉพาะสุขภัณฑ์ก็จริงนะครับแต่อะไหล่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยมีขายเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้ร่วมกันกับสุขภัณฑ์ตัวอื่นเยอะนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับอะไหล่ตัวนี้ของ COTTO เนี่ยมีสต็อกที่โรงงานเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนคำนึงตอนที่เราจะซื้อตัวสุขภัณฑ์นั่นเองครับคำถามถัดมานะครับที่เราจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเราควรจะเลือกซื้อสุขภัณฑ์ตัวไหนก็คือเรื่องของ shape ของสุขภัณฑ์นั่นเองครับอันนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับตอนที่ผมแนะนำว่าให้เอาทุกคนในบ้านเนี่ยมาลองนั่งสุขภัณฑ์ที่เราอยากจะเลือกดูนะครับซึ่ง shape ของสุขภัณฑ์ครับจริงๆแล้วมันแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยประมาณ สามสี่ shape นะครับ shape แรกนะครับก็คือจะเป็น shape ที่เป็นวงรีแบบนี้ครับซึ่งอันนี้จะเห็นเยอะนะครับแล้วอีก shape หนึ่งนะครับก็จะเป็น shape ที่เป็นวงรีเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเป็น shape ที่เป็นวงรีที่มีหน้าสัมผัสเนี่ยค่อนข้างสูงออกมาแบบนี้นะครับแบบนี้ครับจะทำให้สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับสำหรับคนที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่าบางคนครับอาจจะเหมาะกับ shape ที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาลองนั่งดูครับว่าเราเนี่ยเหมาะกับ shape แบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าห้องน้ำของคุณเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างเล็กนะเล็กเนี่ยดูยังไงนะครับเล็กก็คือถ้าเกิดว่าคุณนั่งลงไปที่ชักโครกแบบนี้นะครับแล้วระยะของเข่านะครับไปจนถึงกำแพงเนี่ยมีไม่ถึงสามสิบเซนแบบนี้เรียกว่าเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องลองไปนั่งดูครับแล้วลองวัดระยะจากหัวเข่าของคุณนะครับไปถึงกำแพงอีกด้านหนึ่งว่ามันเกินสามสิบเซนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เกินครับผมแนะนำให้คุณเลือกสุขภัณฑ์ที่มีหน้าเป็นวงกลมนะครับสุขภัณฑ์ที่มีหน้าเป็นวงกลมเนี่ยมันอาจจะนั่งไม่สบายก็จริงนะแต่ว่ามันจะทำให้พื้นที่ในห้องน้ำของคุณเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนั่นเองครับแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถฟิตสุขภัณฑ์เนี่ยเข้าไปในห้องน้ำของเราได้อย่างง่ายดายครับหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาสุขภัณฑ์นะครับไปติดตั้งที่บริเวณบ้านใหม่ที่กำลังสร้างของคุณแต่ว่าช่างเขามีการวางระยะท่อน้ำเสียไว้แล้วนะครับแบบนี้ครับเราจะต้องวัดระยะห่างนะครับระหว่างกำแพงของเรานะครับจนถึงจุดศูนย์กลางของรูท่อน้ำเสียนะครับว่ามีความยาวเนี่ยกี่เซนติเมตรนะครับแล้วเราค่อยเอาสเปคนี้นะครับไปให้กับทางน้องทีมงานนะครับให้ดูเลยครับว่าระยะเท่านี้เนี่ยเราสามารถซื้อสุขภัณฑ์ตัวไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าสุขภัณฑ์แต่ละตัวนะครับจะมีระยะท่อที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับและ ระยะท่อที่แตกต่างกันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณวางระยะท่อผิดหรือระยะท่อไม่ตรงนะครับมันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของกลิ่นมาได้นั่นเองครับและเรื่องสุดท้ายที่คุณควรจะต้องคำนึงนะครับก็คือเรื่องของการรับประกันนั่นเองครับอย่างแบรนด์ COTTO นะครับก็จะมีเรื่องของการรับประกันเนี่ยสิบปีนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภัณฑ์มีการขนส่งแล้วแตกนู่นนั่นนี่นะครับคุณสามารถที่จะติดต่อไปที่ผู้แทนจำหน่ายที่คุณซื้อสินค้า COTTO มานะครับหรือติดต่อไปที่โรงงานโดยตรงก็ได้แบบนี้เขาก็จะสามารถทำการเคลมให้กับเราได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับยี่ห้ออื่นนะครับคำถามที่ผมคิดว่าคุณควรจะต้องถามก่อนก็คือสุขภัณฑ์ตัวนี้ครับมีการรับประกันแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยแตกต่างกันกี่ปีบ้างครับอย่างเช่น COTTO เนี่ยเรื่องของอุปกรณ์ภายในนะครับหรือตัวสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะมีการรับประกันที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับหรือสุขภัณฑ์ตัวอื่นนะครับเราอาจจะเห็นราคาเนี่ยค่อนข้างถูกเราอาจจะต้องถามครับว่าสุขภัณฑ์ราคาถูกประมาณนี้เนี่ยเขามีการรับประกันให้เราเท่าไหร่แล้วมันคุ้มหรือเปล่ากับการที่เราประหยัดเงินในตอนแรกนะครับแต่บางครั้งเราอาจจะปวดหัวในระยะยาวก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ list คำถามทั้งหมดที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเวลาที่จะซื้อสุขภัณฑ์เนี่ยควรจะถามให้ครบทั้งหมดนี้หรือควรจะไปลองหรือควรจะไปดูทั้งหมดนี้นะครับว่ามันเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่ามันถูกจริตกับเราจริงๆหรือเปล่าหรือมีส่วนไหนบ้างที่เรามองข้ามไปหรือเปล่านะครับและถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาสุขภัณฑ์อยู่นะครับแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับคุณสามารถทักแชทเข้ามาข้างล่างได้นะเพื่อเข้ามาคุยกับเรานะครับเราก็จะมีเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับว่าคุณควรจะใช้สุขภัณฑ์ประมาณไหนหรือถ้าเกิดว่าใครสนใจสุขภัณฑ์ COTTO นะครับก็สามารถเข้ามาดูลิงก์ของทางร้านได้นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาช่างติดตั้งสุขภัณฑ์แต่ยังหาช่างที่ถูกใจไม่ได้นะครับยังหาช่างที่รับประกันว่าไม่ทิ้งงานไม่ได้เนี่ยก็สามารถทักเข้ามาคุยกับทีมงานคิวช่างของทางร้านได้นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันรับรองว่าไม่ทิ้งงานนะครับทีมงานคิวช่างเนี่ยไม่ทิ้งงานแน่นอนและก็มีเรื่องของการรับประกันให้ด้วยหนึ่งปีครับคลิปวันนี้ก็ได้มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ